Namaste สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่ไม่สามารถต้านกระแสคังคุไบไม่ไหวนะคะ ดูแล้วมันอินมากอยากจะเป็นนางเอกซะเองนะคะ มาเลยค่ะ มาเป็นนางเอกคังคุไบไปกับครู SARAH เลยค่ะทำอย่างไรไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มานะคะ ชื่อว่า Reface นะคะ REFACE ได้มาแล้วก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ยังไม่ต้อง VIP เนาะหรือใช้ฟรีไปก่อน อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่ Query นะคะ search หาค่ะ search หาคำว่าคังคุไบนะคะ G U G U N G U B I คังคุไบแล้วก็ค้นหาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอนางเอกแสนสวยของเราแล้วนะคะ เลือกดูซิว่ามีอะไรให้เราเล่นได้บ้าง วิดีโอไม่มีนะคะ มาที่ GIF นะคะ Image ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ GIF นะคะแล้วเราจะเป็นเวอร์ชั่นไหนคะ เราอยากจะเป็นนางเอกเวอร์ชันไหนคะ สมมติเราอยากเป็นเวอร์ชันนี้แล้วแตะไป พอแตะไปนะคะ ก็ให้เราไป add หน้าของเรามานะคะ บวกที่คำว่า new แตะที่คำว่า new คุณสามารถถ่ายรูปใหม่ได้ หรือจะเลือกที่ Gallery ก็ได้ ครู SARAH เลือกจาก Gallery นะคะ ก็จะเลือกรูปนี้ แล้วก็ confirm เข้ามา เสร็จแล้วรอสักครู่นะคะ ให้เขาประมวลผลก่อน เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีหน้าของเราแล้วใช่ไหม กดที่คำว่า swap face ค่ะ เขาก็จะมีโฆษณาให้เราดูนิดหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งเขากากบาทได้แล้ว ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าของเราเข้าไปอยู่แทนที่นางเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราสามารถนะคะแชร์ไปที่IG ได้ TikTok หรือ Line Messenger ได้ หรือดาวน์โหลดนะคะ แตะที่ดาวน์โหลดตรงนี้ เขาก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปเช็คดูนะ นี่ไงคะ ก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปโพสต์ได้เลยนะคะ โชว์ความสวยงามกันไปนะจ๊ะอ่ะใครอยากจะให้เพื่อนๆสวยเหมือนเราสวยเหมือนคังคุไบก็แชร์ไปให้เพื่อนทำตามกันนะคะ ถ้าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมไลค์เม้นแชร์ให้ครู SARAH ชื่นใจหน่อยนะจ๊ะ